ประเทศไทยของเรานั้นติดอันดับเรียกว่าเป็นอันดับที่ 9 ของโลกเลยทีเดียวนะครับที่จะเป็นประเทศน่าอยู่หลังจากเกษียณครับคือเว็บไซต์นิตยสารฟอร์บเนี่ยเข้าไปสำรวจนะครับแล้วก็เปิดเผยออกมาถึง 10 ประเทศที่น่าพำนักอยู่หลังเกษียณนะครับจากการจัดอันดับโดยมีการประมวลข้อมูลทั้งเรื่องของค่าครองชีพสภาพอากาศวีซ่าเรื่องของค่าอาหารที่พักแล้วที่สำคัญพอเกษียณปุ๊บอายุมากๆเนี่ยก็ต้องพูดถึงปัจจัยเรื่องค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพด้วยเนี่ยนะครับ ทีนี้มาดูครับ10 อันดับนะครับ ประเทศในโลกนี้เลยนะที่น่าพำนักอยู่หลังจากเกษียณผมไล่ตั้งแต่อันดับ1ไปเลยนะโปรตุเกสครับเม็กซิโกปานามาเอกวาดอร์คอสตาริกาสเปนกรีซฝรั่งเศสแล้วก็อันดับที่9เนี่ยมี2ประเทศคืออยู่ในอันดับเดียวกันคืออิตาลีแล้วก็ไทย
ครับ ครับ
พี่ต้นครับคุณผู้ชมฮะถ้าสังเกตนะครับอันดับที่1ถึง8เนี่ย
อืม
ไม่มีเอเชียเลย
ใช่
ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยของเรานอกจากเป็นอันดับที่9ของโลกแล้วเนี่ยจึงถือเป็นอันดับที่1ในเอเชียด้วย
โอ้สุดยอดมาก
นะครับ ซึ่งมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกครับว่าไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในโลกแม้ว่าการท่องเที่ยวจะคิดเป็นสัดส่วนแค่ 10% ของ GDP เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าประเทศไทยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้ชีวิตมาผ่อนคลายมาสนุกสนานแล้วบ้านเมืองของเราเต็มไปด้วยสิ่งที่บอกว่าน่าผจญภัยที่ฝรั่งเขามองแบบนั้น
ครับ
นะครับถ้าจะให้เว็บไซต์นี้เขาแนะนำเนี่ยว่าเอ๊ะถ้ามาอยู่ประเทศไทยแล้วอยู่ที่ไหนและจังหวัดเราตั้งเยอะก็แนะนำที่กรุงเทพเลยครับอันดับหนึ่งบอกว่าเป็นเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงสีแล้วก็ตึกใหญ่ถ้าไม่ใช่กรุงเทพล่ะแนะนำไปที่ภาคเหนือนะครับ
อืม ครับ
บอกว่าเป็นภูมิภาคที่มีอากาศเย็นสบายแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องของที่พักเนี่ยราคาไม่แพงโดยเฉพาะที่พักที่เป็นคอนโดมิเนียมนะครับราคาไม่ว่าจะเป็นซื้อหรือว่าจะเช่าอยู่รายเดือนเนี่ยก็ราคาไม่สูงถ้าเทียบกับต่างประเทศเอาเทียบทั้งโลกอะ
ครับ
เราอันดับที่9นี่คือชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อืม
คือถ้าพูดถึงที่พักเนี่ยถ้าเป็นแนวราบเนี่ยฝรั่งเขาซื้อลำบากแต่ถ้าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยเขาจะ
ซื้อได้ครับ
จับจองแล้วก็ครอบครองได้ง่ายกว่านะฮะ
ครับก็ของเรามีของดีนะ
ครับ
ธรรมชาติสวยงามแล้วก็มีความทันสมัยทางเทคโนโลยี
ครับ
ของกินอร่อยๆและที่สำคัญคือรอยยิ้ม
ฮะ
ของคนไทยนะครับ
นี่แหละ